ยินดีต้อนรับสู่คู่มือ Strategic Digital Audit สามร้อยหกสิบ สำหรับธุรกิจ ในโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติที่ผู้นำธุรกิจจะรู้สึกหนักใจกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอุปสรรคต่างๆ เช่นการไม่มีเวลาวิธีแก้ปัญหาที่ไม่เหมาะสม และการคลาดโอกาสสามารถขัดขวางการเติบโตของธุรกิจของคุณได้คู่มือนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายเหล่านี้ให้คำตอบที่เป็นรูปธรรมแก่คุณและช่วยคุณสร้างระบบนิเวศดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับความทะเยอทะยานของคุณอย่างสมบูรณ์แบบ คุณคงทราบถึงความคับข้องใจทั่วไปเหล่านี้ที่ทำให้ธุรกิจของคุณชะลอตัวเครื่องมือดิจิทัลของคุณให้ความรู้สึกวุ่นวายไม่มีอยู่จริง และไม่เฉพาะกิจโดยไม่มีวิสัยทัศน์โดยรวมที่สอดคล้องกันระบบของคุณมักจะล้าสมัยหรือล้าสมัย ซึ่งจำกัดความสามารถในการรักษาความสามารถในการแข่งขันของคุณคุณลงทุนในเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมใหม่แต่ทีมของคุณมักจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นอย่างเต็มศักยภาพการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรดิจิทัลทุกอย่างดูเหมือนเป็นการชั่วคราว และคุณพบว่าทีมของคุณยุ่งอยู่กับงานที่ต้องทำเองซ้ำๆซึ่งอาจทำได้โดยอัตโนมัติการกระจายตัวของข้อมูลนี้ทำให้การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์มีความซับซ้อนทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งที่มีปฏิกิริยามากกว่าเชิงรุกโดยสูญเสียศักยภาพในการเติบโตของคุณ อย่างไรก็ตามลองจินตนาการสักครู่ว่าทั้งหมดนี้สามารถแก้ไขได้การนำระบบนิเวศดิจิทัลที่มีการจัดการอย่างดีมาใช้จะทำให้การเปลี่ยนแปลงธุรกิจของคุณน่าทึ่งมาก ระบบของคุณจะได้รับการอัปเดตอย่างสมบูรณ์เพื่อให้มั่นใจถึงประสิทธิภาพสูงสุดเครื่องมือของคุณจะถูกผสานรวมได้อย่างราบรื่นและใช้อย่างมีประสิทธิภาพโดยทีมที่ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีการทำกระบวนการซ้ำๆโดยอัตโนมัติจะทำให้คุณมีเวลามุ่งเน้นไปที่ลำดับความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของคุณนอกจากนี้การรวมศูนย์ข้อมูลจะช่วยให้คุณตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ด้วยกลยุทธ์ดิจิทัลเชิงรุกคุณสามารถจัดวางเครื่องมือกระบวนการและเป้าหมาย เพื่อเพิ่มผลลัพธ์สูงสุดได้ Digital Audit Guide สามร้อยหกสิบ คือสิ่งที่คุณต้องการเพื่อให้บรรลุการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวสิ่งนี้จะช่วยคุณระบุจุดเสียสีทางดิจิทัลและระบุประเด็นสำคัญที่ต้องปรับปรุงคู่มือที่ปรับแต่งได้นี้ได้รับการออกแบบมาให้เหมาะสมกับขนาดธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเล็กกลางหรือใหญ่สำหรับธุรกิจขนาดเล็กคุณจะวางรากฐานที่มั่นคงในการเสริมสร้างกลยุทธ์ดิจิทัลของคุณสำหรับธุรกิจขนาดกลางจะสนับสนุนการทำงานอัตโนมัติของแคมเปญของคุณไปพร้อมกับปรับปรุงการดำเนินงานของคุณสุดท้ายนี้สำหรับบริษัทขนาดใหญ่จะแนะนำกลยุทธ์ขั้นสูงเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของ คุณและพิชิตตลาดใหม่ทั้งระดับภูมิภาคหรือระดับนานาชาติ คำแนะนำของคุณแดชบอร์ดที่จำเป็นเพื่อเพิ่มผลตอบแทนรายปีเป็นสองเท่าและเพิ่มเวลาของคุณ ด้วยคู่มือนี้คุณสามารถเปลี่ยนวิธีการดำเนินธุรกิจของคุณได้ไม่เพียงแต่ประสิทธิภาพทางการเงินของคุณจะดีขึ้นเท่านั้นแต่คุณยังจะได้รับประโยชน์จากมุมมองแบบรวมศูนย์ที่ชัดเจนเพื่อดูแลทีมปฏิบัติงานของคุณจากระยะไกล ดำเนินธุรกิจของคุณอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพและเครื่องมือที่ประสานรวมอย่างสมบูรณ์แบบ ประหยัดเวลาของคุณโดยทำให้กระบวนการสำคัญสำคัญเป็นอัตโนมัติ และควบคุมการปฏิบัติงานของคุณโดยไม่ต้องออกไปปฏิบัติงานภาคสนาม จัดการการเติบโตของคุณด้วยความมั่นใจคู่มือนี้จะกลายเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดในการเพิ่มผลลัพธ์ลดความซับซ้อนในการดำเนินการและมุ่งเน้นไปที่สิ่งสำคัญจริง ๆ การพัฒนาวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ของคุณ อนาคตของธุรกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่นำคู่มือนี้ไปใช้และมีประสิทธิภาพมากขึ้นตั้งแต่วันนี้